นี่เจ้า อันนี้เปื้อนๆ ฮู้จักก่อว่ามันคืออะหยังนี่ ผ่อลอ มันคือผำเจ้า
จริงมันก็เป๋นสาหร่ายอีกชนิดนึ่งเนาะ
มันอยู่ในน้ำเนาะ อันนี้พอดีอี่แม่เปิ้นไปคลองถมเจ้าวันนี้เนาะ แล้วก็เลยไปได้ผำมาว่ะ แม่แก้วเปิ้นก็บ่เกยเยียะสักเตื้อนะเมนูนี้นะ วันนี้จะเป๋นครั้งแรกเจ้าตี้จะทำคั่วผำว่ะ ถามว่ารสชาติเป๋นจะใด เมนูจะออกมาเป๋นจะใด บึดก็ฮู้อี้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ฮู้อี้ว่ะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป๋นจะใดว่ะ <laughs> อี่แม่ก็เกยกิ๋นแต่สมัยเป๋นละอ่อนเลยว่ะ <laughs> ดู โอ้ เป๋นกะมังเลยนะนี่ ตักยัดสะเด็ดน้ำแล้วปุ้น โอ้โห สาหร่ายสีเขียว ไข่ผำนะแม่นก่อ อันเดียวกั๋นนะแม่นก่อ
แม่นละ
ไข่ผำ ผำ ดู เปิ้นคั่วจะใดแม่ เปิ้นคั่วใส่หยัง
ใส่จิ๊น
ใส่จิ๊นนี่ ดู ก็เดี๋ยวรอติดต๋ามในช่องลองกิ๋นดูนะเจ้าว่า มันจะเป๋นเลขใด